เฮ้ย ชอบไหม ก้าชอบไหม ชอบไหม เฮ้ ชอบไหม ชอบที่นี่ไหมลูก ชอบไหม โอ้โหดูมันไอตัวซน วิ่งไปดูตรงนู้นนี่ไปดูห้องเราดิตรงนู้นวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย โอ้โห นู่นไปอีกเข้าไปอีก เลยทีวีไปอีกเลยทีวีไปทีวี เลยทีวีไป ปิดทำไมเล่าไปตรงนู้นด้วยไปตรงนู้นนู่นมีอีกห้องนึงไปดูทะเลดิ ดูทะเล โหมีโต๊ะทำงานด้วยนู่นเข้าไปดูทะเลเข้าไปสิเข้าไป เข้าไปสิ เข้าไปสิ ไป นี่อ่ะตามป้ามาเร็วตามป้ามาเร็ว มาดูห้องไทก้าเร็ว นี่ มีโซฟาสีแดงด้วย red สี red มาดูแล้ว นี่เห็นโซฟาสีแดงไหม โอ้โห ชอบเปล่า โอ้โห
เป็นไรนะ หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วเหรอ
หิวมากไหม
ได้เดี๋ยวเขาเอามาให้นะรอแป๊บนึงนะลูก พูดเสียงดังๆหิว จริงๆ หิวจริงๆ พูดสิ หิวจริงๆ
หิวมากไหม ต้องบีบอันนี้ด้วยนี่
โอ้โห ไทก้ากินสแควร์ออฟด้วย อร่อย yummy ไหม yummy ไหม
Yummy. This is yummy. ผัก กินผักไหมล่ะ เอาไว้ก็กินผัก เนี่ยมาหยิบดิ โอ้
โอ
มาอ้ย่างแรงมาแบบ
ไทก้านี่อะไรนี่อะไร เขาเรียกอะไรลูก เป็นไฟ
ก้ามันร้อนนะคะเป่าก่อนนะ
ลงเลยครับโอ้โห ชุดใหญ่ผลไม้รวม
ลบของนะ
ว้าว
จ้า
มี ribeye ครับ
อุ่นอุ่น
มี lamb ครับ มี beef burger
โอ้ my god
มีไก่
สะใจสะใจ
ตอนนั้นไม่มีน้ำมีแค่ตรงนี้
อุ่นๆนะอุ่นๆนะ
ตรงนี้ร้อนใช่ไหมคะ ไม่ร้อนแล้ว แป๊บนึง
เอาไปปรับสโลว์เลยนะปรับสโลว์เลยนะทีมงาน
กล้าดูเขาเทชีสนะ ว้าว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 